เพื่อนทุกท่านครับผมจะพาเข้าไปชม บรรยากาศทิวทัศน์นะครับ ผมยามหน้านี้เขาเรียกว่ายามนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ผมนี่ก็จะ เขียวชอุ่มชุ่มฉวัยไปทั้งสองฝักฝั่งนะครับ ผมก็จะมีกิ่งมุมกิ่งไม้ครับ ผมถ้ามากลางคืนนี้ก็อาฮา ไม่อยากจะเหลาเลยนะครับ ผม <laughs> นี่ครับผมจะมาตัดไม้ตรงนี้นะครับ ผมในไม้ไผ่นี่นะครับ ผม ฝั่งนี้นะครับผม ตัดเอาไปทำเล้ากวางนะครับ ผมเล้ากวางแล้วก็เสาตั้งกล้อง เสาตั้งแผงโซลาร์เซลล์นิดนึงนะครับผมนี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่นะครับชีวิตบ้านนอกครับผม อยู่กับทุ่งอยู่กับนาทางไปไร่ไปนาก็ประมาณนี้นะครับ ผม หน้าฝนหน้านี้ก็มันค่อนข้างที่จะเขียวชอุ่ม รู้สึกว่าบรรยากาศมันจะดีครับผมมันเขียวขจีโอโซนครับผมนี่ก็เรียงรายด้วยต้นไม้กิ่งไผ่ครับผมจะเป็นซุ้มเป็นกอครับผมถ้าขี่รถมากลางคืนนี้ก็จะมี แบบเสียวสันหลังแวบนิดนึงครับผมเพราะป่าก็ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับผมนี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆทะลุออกตรงนี้ไปครับผมก็จะเป็นกลางไปเป็นแบบทุ่งนาครับผมเป็นทุ่งนาไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะถึง ที่สวนกวางครับผมจะพาเข้าไปชมเป็นสวนกวางของตานะครับผมวันนี้ สวนกวางของตาผมก็จะอยู่ข้างในนะครับ ผมอยู่ข้างใน วันนี้ก็มีคนมาซื้อกวางครับผมมาซื้อกวาง แต่ทีนี้จับไม่ได้ครับ จับน้องกวางไม่ได้ น้องกวางไม่ยอมไปครับผม น้องกวางไม่ยอมไปปาตาจะขายกวางหนึ่งตัวนะครับ ผมเป็นกวางที่เลี้ยงไว้นะครับ ผมเพราะว่า ตาจะบอกว่าจะขายตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ น้องกวางค่อนข้างที่จะเป็นเด็กดื้อครับผมเด็กดื้อ เด็กดื้อคือรังแกเป็นเพื่อนนะครับผมก็ชมบรรยากาศทิวทัศน์ไปเรื่อยนะครับ ผมน้องกวางก็จะเป็น น้องกวางที่ดื้อ ก็เวลากินอาหารก็ตัวเองมีเขาใช่ไหมครับ ก็จะทิ่มแทง น้องๆครับผมที่เกิดใหม่ แล้วตาที่ขายออกไป เพราะว่ามันมีเหตุและผลครับผม เพราะว่า น้องกวางครับผมน้องกวางตัวผู้นี้ก็จะเป็นเขาจะดุนิดนึงครับผม เขาก็ได้ ทำร้ายน้องกวางอีกตัวหนึ่ง ที่มีอายุเพียงแค่7 เดือนครับผม น้องกวางก็ได้ตุยครับผมตุย ตาก็เลยเกิดอาการที่ โมโหก็ว่าไงครับผมโมโหก็ขายออกตัวนี้ออกไป เพราะว่าตัวนี้มันก็ทำมัน แบบว่ามันห่วงของ ทุกตัวที่จะเข้ามานะครับผมจะเข้ามามาเวลาตากับยายเอาอาหารให้อย่างเงี้ย เขาจะห่วงครับผมห่วง ตรงช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวกำลังจะออกรวงนะครับ จะเป็นข้าวกำลังจะออกรวง ก็ประมาณนี้ครับ ป่าข้าวสวนข้าวครับประมาณนี้ เสียงนกเสียงการ้องครับผมกิ้งกังกิ้งกังจะเป็นธรรมชาตินะครับผมก็พาเพื่อนๆเข้ามาชมบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับผมเป็นบรรยากาศนิดนึงซ้ายก็ท้องนาครับผม ขวาก็ท้องนา นะครับผม ก็มีปูมีปลามีกุ้งมีหอยนะครับผมนี่ครับ ข้าวก็ออกรวงแล้วครับออกรวงแล้วครับอีกสักหน่อยก็คงจะเอาน้ำออกไปหมดแล้วครับผม นี่ครับ มีไก่ด้วยไก่ด้วย ไก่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 โอ้โหไก่บ้านครับนึกว่าไก่ป่าไม่ใช่นะครับผมไก่บ้านเป็นไก่บ้านนะครับ นี่ครับทางเข้าไปที่จะเข้าไปในสวนกวางนะครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกวางนะครับผม เข้าไปครับผม ก็เข้าไปก็จากบ้านมาก็ประมาณกิโลนึงนะครับผม มาจากบ้านก็ประมาณกิโลนึงทางเข้าไปตรงนี้ครับ1 กิโล นี่ครับเราก็เลี้ยวเข้าตรงนี้ครับผม ที่เขาล้อมเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ครับเป็นซอกเข้าไปอีกครับตรงนี้ บรรยากาศเป็นไงครับอึมครึมดีไหมครับโอ้โห นี่ครับบรรยากาศ ขนาดมีแดดนะครับมีแสงแดดนะครับตรงนี้ <laughs> โอ้ย เสียงกิ่งไม้ขูดรถโอ้โห เพื่อนเห็นนกไหมครับธรรมชาติครับผมวันนี้ นก เขาเรียกว่า ไม่มองก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะมันพื้นผิวเดียวกันสีขาวเหมือนกันเลย แปลกมากเลยมองไม่เห็นนก นกกระยางขาวครับผม มองไม่เห็นมันเป็นสีขาว ไปครับไปเรื่อยๆครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาของป้านะครับผม นอป้าก็เลี้ยงอมโบไว้ครับอมโบ วัวครับผม ฟางก็ใกล้จะหมดแล้วพอดีครับข้าวเกี่ยวพอดี ครับ นี่ครับผมเราก็มาถึงแล้วนะครับผมเพื่อนๆทุกท่านครับผม นี่ครับก็เป็นสวนกวางของคุณตานะครับผม นี่ครับเป็นน้องกวางนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆคุณตาจะขายตัวไหนตัวนอนอยู่ครับเนี่ยนี่ ตัวที่เขายาวที่สุดเหรอครับ นี่เขายาวมาก นี่น้องเขายาวมากเลย ตัวนี้เป็นกวางสายพันธุ์ลูซ่านะครับ ลูซ่าน้องลูซ่า นี่ครับ เป็นสวนกวาง สวนกวางคุณตาก็มีกวางอยู่ประมาณ10 กว่าตัวครับผม เดิมทีซื้อมาทั้งหมด9 ตัว ออกแม่แผ่ลูกครับผม ก็ตัวนี้มีประมาณ10 กว่าตัวครับผม แต่ ตุยไปสอง ตุยไปสอง ตุยไปสองตัว นี่ก็น้องกวางก็รอครับรออาหาร ดูนะครับผมเด็ดหญ้าให้นะครับ เดี๋ยวน้องจะมาอย่างไวเลยครับไอตัวเขายาวนี่แหละ ตัวดีเลย ดูนะจะมาไหม นี่ <laughs> เขายาวยังไม่มาครับ เขายาวยังไม่มา นี่258งวดนี้เหรอ ฮะ258งวดนี้เหรอครับ โอ้โห ทุกทีไม่ยอมเข้าใกล้นะตัวนี้ จะมีตัวครับมาแล้วครับ เขายาวมาแล้ว จะมี2 ตัวครับผม กวางเขายาวมี2 ตัว นี่มาแล้วมาแล้วตัวนี้คุ้น ตัวนี้คุ้น ตัวเนี้ยคุณตาไม่ขาย เนี่ยจับได้ ไม่ขาย เนี่ยตัวนี้ไม่ขายครับ แต่ตัวนู้นนิสัยไม่ดีเกเรครับผม จะขาย ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆทุกท่าน ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกการรับชมนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูว่าทำสวนกวางทำยังไง ลูซ่า ซ่าครับวันนี้ยังไม่ได้เอากุญแจมาเลย คุณตายังไม่มาคุณตากำลังตัดไม้อยู่เดี๋ยวผมต้องไปเอาไม้ที่คุณตากับคุณยายไปตัดไม้อยู่ นี่ วันนี้ไม่กลัวครับไม่กลัวคนตัวนี้สองตัวนี้ จับได้ด้วยตัวนี้ ไม่ดุร้าย ไม่ดุตัวนู้นนะตัวนู้นดุครับผม ตัวนี้อัธยาศัยดีผมมาทีไรก็ เขาก็เล่นกับผมตลอด แต่ตัวนู้นผมไม่กล้าเล่นด้วย เดี๋ยว โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับผมที่มาเข้ามาชมในการ ถ่ายทอดนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณทุกการทักทายสวัสดีครับ